ขอให้ญาติโยมเราทุกคนทุกท่านจงเจริญสติสร้างความรู้สึกรับรู้การหายใจเข้าออกของตัวเราเอง ให้ต่อเนื่องกันสักพักระยะหนึ่งเสียก่อนนั่งตามอิริยาบถให้สบาย วางกายให้สบาย วางใจให้สบาย ไม่ต้องพนมมือ ตั้งแต่ตื่นขึ้นมาเราได้สร้างความรู้ตัวที่ต่อเนื่องกันแล้วหรือยัง เราได้ทำความเข้าใจกับคำว่าสติรู้ตัวอยู่ปัจจุบันแล้วหรือยัง ถ้ายังไม่ทำก็รีบทำเสีย การสร้างความรู้สึกตัวเราก็ต้องพยายามสร้างขึ้นมาหรือเรียกว่าสติ ถ้ารู้ตัวที่ต่อเนื่องเขาเรียกว่าสัมปชัญญะ ส่วนมากเราก็มีปัญญาทางโลกีกันเต็มเปี่ยม อาจจะถูกต้องอยู่ในระดับของสมมติอาจจะอยู่ในกองบุญกองกุศลแต่ก็ถ้าพูดตามหลักธรรมก็ยังหลงอยู่ เพราะเรายังแยกรูปแยกนามคลายความหลงไม่ได้ แต่ก็ยังหลงอยู่ในระดับของสมมุติ จิตใจยังอยู่ในกองบุญอยู่เป็นสัมมาทิฏฐิแต่เป็นสัมมาทิฏฐิยังไม่ตลอดสาย สัมมาทิฏฐิหมายถึงความรู้แจ้งเห็นจริง แต่เรายังไม่รู้แจ้งเห็นจริงใน การแยกจิตออกจากความคิดซึ่งเรียกว่าแยกรูปแยกนามนี่แหละตัวอวิชชาลงตรงนี้ทำให้เกิดอัตตาตัวตน แล้วก็จิตก็มีตั้งแต่ความทะเยอทะยานอยากแม้ตั้งแต่อยากจะรู้ธรรม อันนี้ก็ปิดกั้นตัวเองในหลักธรรม เราต้องละความอยาก เจริญสติเข้าไปดับความอยาก จนกว่าจะสังเกตทันรู้ทันเห็นการเกิดการก่อตัวของจิตของความคิด จิตจึงจะแยกรูปแยกนามได้ซึ่งเรียกว่าคลายความหลงงายของที่คว่ำ ตามดูรู้เห็นตามความเป็นจริงน้อยคนที่จะเข้าถึงตรงนี้น้อยคนที่จะแยกได้ตรงนี้ เพราะว่าความเพียรมีไม่เพียงพอ แต่ตบะบารมีส่วนอื่นนั้นทุกคนมีกันเกือบจะเต็มก็มีบางคนบางท่านก็สร้างมาดี มีความเสียสละละความตระหนี่เหนียวแน่นมีจิตใจฝักใฝ่ในบุญ มีความอ่อนน้อมถ่อมตนมีพรหมวิหารมีความเมตตา มีความเสียสละอยู่ตลอดเวลาอันนี้เป็นบารมี ของทุกคน อย่าไปคิดว่าเราไม่ได้ปฏิบัติธรรม ทุกคนปฏิบัติธรรมกันมาหมดมาตั้งแต่หลายภพหลายชาติด้วย ถึงได้เกิดมาเป็นมนุษย์ การที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์แล้วก็มีการพัฒนาจากเด็กเป็นผู้ใหญ่ มีการเปลี่ยนแปลงทางด้านรูปธรรมมีการศึกษามีการเล่าเรียนผ่านกาลผ่านเวลาผ่านร้อนผ่านหนาวมีความรับผิดชอบ รู้จักใช้ชีวิตในทางสมมุติที่ถูกต้องนั่นก็คือการปฏิบัติ แต่ในส่วนที่สูงสูงขึ้นไป การสร้างความรู้ตัวที่ต่อเนื่องเป็นอย่างไรเราอาจจะรู้อยู่ได้เป็นบางครั้ง ควบคุมจิตได้เป็นบางเรื่อง แต่การเกิดการดับของจิต มีอยู่ตลอดถ้าเราหมั่นสังเกตหมั่นสร้างสติเข้าไปดูรู้อยู่บ่อยๆเราก็จะเห็น เอาตั้งแต่เช้าขึ้นมาตั้งแต่ตื่นขึ้นมาตั้งแต่ยังไม่ลุกจากที่ แม้แต่เรื่องการหายใจเข้าออกซึ่งเรียกว่าอานาปานสติพวกเรายังรู้กันไม่ชำนาญ บางทีถ้าเจริญ สติอานาปานสติบางทีก็หายใจอึดอัดบางทีก็ ติดขัดในสิ่งต่างๆเราก็ต้องพยายามยิ่งไม่เข้าใจเท่าไหร่ยิ่งทำความเข้าใจ แม้แต่การหายใจเข้าเป็นอย่างไรหายใจออกเป็นอย่างไรหายใจเป็นธรรมชาติไหม แล้วก็ต่อเนื่องกันไหมความต่อเนื่องนั่นแหละเขาเรียกว่าสัมปชัญญะ ถ้าเรามีความรู้สึกตัวทั่วพร้อมรู้กายเราก็รู้จิตรู้ความปกติของจิตรู้การก่อตัวของจิตรู้การก่อตัวของความคิด เราก็จะเห็นหลายส่วน ความรู้ตัวที่เราสร้างขึ้นมานี่เรียกว่าสติ จิตไม่สงบเราก็ควบคุมให้สงบจิตของเราเข้าไปหลงความคิดเราสังเกตทันเขาก็จะคลาย พอคลายได้เราก็ตามทำความเข้าใจมันพร่ำสอนจิตของเราตลอดเวลา ไม่ใช่ว่าปล่อยปละละเลยทุกเรื่องไม่ให้จิตของเราเกิดความอยากแม้แต่นิดเดียว อยากมีอยากเป็นอยากไปอยากมาอยากเกิด อยากคิด แต่จิตของทุกคนชอบเที่ยวชอบปรุงชอบแต่ง สารพัดเรื่องทั้งปรุงแต่งด้วยทั้งหลงด้วย เราก็ต้องพยายามวิเคราะห์หาเหตุหาผล คนที่มีความขยันหมั่นเพียรคนที่มีสติปัญญาคนที่น้อมกายน้อมใจเข้ามาในกองบุญ จึงจะรู้ตรงนี้ได้เร็วได้ไวแล้วก็ทำให้ต่อเนื่องกัน ถ้าเรามองเห็นทางทะลุปลุกปลงเราก็พยายามเพิ่มความเพียรจนละกิเลสจากความเกิดของจิตของเราออกให้มันหมด จนมองเห็นทางว่าเราจะได้กลับมาเกิดหรือไม่กลับมาเกิดกัน ถึงจิตของเรายังเกิดอยู่ก็ขอให้เกิดในกองกุศล เจริญกุศลเอาไว้ละอกุศลเจริญกุศล สูงขึ้นไปก็ละหมดนั่นแหละ เจริญเฉพาะกุศลแต่ไม่ยึดให้อยู่เหนือ อยู่เหนือกุศลอยู่เหนือบุญเหนือบาป ก็เลยเป็นจิตที่ ไม่ต้องกลับมาเกิดกัน เข้าสู่ความบริสุทธิ์เข้าสู่ความหลุดพ้น อันนั้นเราก็ต้องพยายามเดินให้ถึงกัน ตราบใดที่เรายังเดินไม่ถึงเราก็พยายามเดินเดินด้วยสติเดินด้วยปัญญาเดินด้วยการสร้างบารมี แต่ละวันเราก็จะได้ฟังธรรมถ้าเรามีสติคอยตรวจสอบจิตของเราตากระทบรูปจิตของเรานิ่งหรือไม่หูทุกเสียงจิตของเราสงบดีอยู่หรือไม่จิตของเราเกิดความยินดียินร้ายจิตของเรามีความอิจฉาริษยาหรือไม่ แต่ละวันเราก็ดูรู้กายรู้จิตกายของเรามีความอ่อนน้อมถ่อมตนจิตของเรามีความแข็งกระด้างจิตของเรามีความเชื่อมั่น ต้องเชื่อมั่นด้วยสติด้วยปัญญาด้วยเหตุด้วยผลสติต้องหมั่นพร่ำสอนจิตให้จิตรู้เห็นตามความเป็นจริง การเกิดเป็นทุกข์เขารู้แล้วเขาก็ไม่เกิดเป็นทาสของกิเลสเขารู้ความจริงแล้วเขาก็ไม่เป็นทาสของกิเลส มีตั้งแต่จะสร้างคุณงามความดีสร้างประโยชน์ประโยชน์ตนประโยชน์ท่านประโยชน์สูงสุด ประโยชน์ในโลกนี้ประโยชน์ในโลกหน้า ทำประโยชน์อยู่ปัจจุบันให้ดีก็จะส่งถึงอนาคต จะไปปล่อยโอกาสทิ้งอย่าไปปล่อยเวลาทิ้งเสียดายเวลาอายุขัยของมนุษย์นี่มีไม่มาก อย่างมากก็ร้อยทุกวันนี้หกสิบเจ็ดสิบพอนับว่าเก่ง ต่อไปข้างหน้าก็จะลดลงเรื่อยๆลดลงเรื่อยๆ พวกเรามีโอกาสก็รีบตักตวงเอา มองเราให้ดีแก้ไขเราให้ดีรับผิดชอบตัวเองให้ดีก็จะล้นออกไปภายนอก ถ้าเราไม่มีความรับผิดชอบต่อตัวเราเองแล้วจะไปรับผิดชอบต่อส่วนรวมได้อย่างไร ไม่มีความเสียสละแล้วจะไปละกิเลสได้อย่างไรการฝึกหัดปฏิบัติจะคล่ำเคร่งมากมายถึงขนาดไหนก็เพื่อที่จะละขัดเกลากิเลสออกจากจิตใจของเรา อยู่คนเดียวเราก็รับผิดชอบตัวเราอยู่หลายคนเราก็รับผิดชอบตัวเรา ถ้าเราไม่รู้จักรับผิดชอบตัวเราอยู่คนเดียวก็เหนื่อยก็หนัก อยู่หลายคนก็ยิ่งหนักเป็นภาระให้กับคนอื่น เราต้องแก้ไขปรับปรุงตัวเองให้ดีแต่ละวันแต่ละวัน ถ้าเราเข้าใจแล้วอยู่น้อยคนก็มีความสุขอยู่หลายคนก็มีความสุขหลวงพ่อก็เล่าให้ฟังเฉยๆเราพวกท่านไม่ไปทำตามพวกท่านก็ไม่เข้าใจ แม้แต่เรื่องการหายใจเข้าออกก็ไปทำให้เกิดความเคยชินเถอะ ถ้าหายใจเข้าอย่างไรจึงจะมีความรู้สึกรู้ตัวที่ต่อเนื่องหายใจออกอย่างไร ตั้งแต่ตื่นเช้าขึ้นมาจิตของเราส่งออกไปภายนอกสักกี่เรื่องเป็นกุศลหรือว่าอกุศล ความคิดผุดขึ้นมาปรุงแต่งจิตของเราสักกี่ครั้ง เหตุการณ์จากภายนอกมาทำให้จิตเกิดหรือว่าเกิดขึ้นจากภายใน นิวรณ์ธรรมเข้าครอบงำ จิตของเราสักกี่ครั้ง เรามีความเกียจค้านหรือไม่จิตของเราฟุ้งซ่านหรือไม่มีความลังเลสงสัยหรือไม่ ความรู้ตัวของเราพลั้งเผลอไปสักกี่เที่ยว เราต้องสร้างขึ้นมา ตั้งแต่ตื่นขึ้นมาพอรู้ตัวปั๊บรู้กายปุ๊บรู้จิตปั๊บจะก้าวจะเดินมีความรู้สึกที่การเดินจะเข้าห้องส้วมห้องน้ำ ก็รู้ความปกติจิตก็ให้รับรู้จะทำกับข้าวกับปลาจิตของเราก็รับรู้ต้องการสิ่งไหนก็เอาด้วยสติเอาด้วยปัญญา ต้องทำถึงขนาดนั้น ไม่ใช่ว่าจะไปนั่งสมาธิหลับตาอย่างเดียวไปเดินจงกรมนั้นเป็นแค่เพียงอิริยาบถ ยืนเดินนั่งนอนให้เป็นแค่เพียงอิริยาบถ เราต้องดูรู้จิตของเราให้ได้ตลอดเวลาแล้วก็แก้ไขด้วยสติด้วยปัญญาด้วยจิตที่ไม่เกิดความกังวลเกิดความฟุ้งซ่านผิดพลาดแก้ไขใหม่ผิดพลาดแก้ไขใหม่ล้มแล้วลุกขึ้นมาใหม่ ให้กำลังใจตัวเอง อาศัยความอดทนอดกลั้นอาศัยการอาศัยเวลา อาศัยความเพียรที่ต่อเนื่องไม่ใช่ว่าทำแบบไฟไม่ฟาง พึบพับพึบพับแล้วก็ทิ้งไป ต้องทำให้ต่อเนื่องบางทีจิตก็เป็นบุญอยู่แต่เราขาดกำลังสติเข้าไปฝึกฝนเขาเท่านั้นเอง จิตของเรานี่ก็แปลกถ้าไม่ได้ฝึกหัดปฏิบัติเขาก็ทั้งเกิดด้วยทั้งหลงด้วยบางทีก็หลอกตัวเอง เพราะว่าความเคยชินของเขา กิเลสมารต่างๆเขาก็ไม่ยอมแพ้ง่ายๆยิ่งเราฝึกเท่าไหร่เขาก็เริ่มเล่นงานเราทันที กิเลสมารก็ขันธมารก็ขันธ์ห้านั่นแหละ ไม่รอบรู้ในกองสังขารไม่รอบรู้ในขันธ์ห้าขันธ์ทั้งห้าเป็นของหนัก ที่พวกเราเคยสวดเคยท่องเวลาทำวัดสวดมนต์ นี่แหละขันธมารถ้าเราแยกแยะได้ทำความเข้าใจได้เราละขันธ์ตรงนี้ได้ ก็ละวัฏอัตตาตัวตนได้เรามาละกิเลสจนจิตไม่เกิดกิเลสนั่นแหละ เขาก็จะเข้าถึง เข้าสู่ความสงบความสุขเราไม่อยากจะได้ความสุขเราก็จะได้เองนั่นแหละเราละกิเลสได้แล้ว ก็ต้องพยายามกันไม่ว่าพระว่าโยมว่าชีก็พยายามกันนะได้มากได้น้อยเราก็พยายามกัน ให้ถึงจุดหมายไม่ถึงวันนี้ก็ต้องถึงพรุ่งนี้ไม่ถึงพรุ่งนี้ก็ถึงเดือนหน้าปีหน้าไม่ถึงจริงๆก็ไปต่อเอาภพหน้า ค่อยว่ากัน ช่วงนี้เรามีโอกาสได้สร้างอานิสงส์ก็พยายามสร้างกันเท่าที่กำลังกายกำลังใจของเรามีหลวงพ่อก็เป็นแค่ทางผ่านพาทำพาสร้างขณะที่ยังมีกำลังอยู่แต่ทรัพย์ภายในของหลวงพ่อทำไว้หมดจดแล้ว อันนี้สร้างเพื่อยังประโยชน์ให้กับสมมุติเท่านั้นเองก็ต้องพยายามกันเอาเหล่านี้พระเจริญธรรมอย่างนี้พากันไหว้พระพร้อมๆกัน พากันไปสร้างการต่อนั่นนี่เป็นแค่เราให้ฟัง